ฮัลโหลทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาดู Legender 2.8 Sigma 4 คันนี้นะคะ ป้ายแดงอยู่ที่1.9 ล้าน วันนี้จัดมาให้แค่ 1,399,000 บาทเท่านั้นนะคะ อีกแล้วค่ะสำหรับรถเข้าใหม่สายสปอร์ตหลังคา Black Top นะคะ ออปชั่นจัดเต็มๆ อย่ารอช้านะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักคันนี้กันเลยดีกว่า พลอยเองก็ตื่นเต้นทุกคน รถอะไร อย่างหล่อเลย อย่างหล่อเลยจริงๆนะคะรถสีขาวมุกหลังคา Black Top นะคะพี่ Legender 2.8 Sigma 4 ปี 2021 กระจังหน้าเท่ๆนะคะ ไฟหน้านะคะเป็นไฟ LED นะคะ กล้อง 360 องศาเซ็นเซอร์รอบคันไฟตัดหมอกทุกอย่างให้ครบชุดนะคะ นี่ได้ในส่วนของล้อเดิมนะคะที่สวยสะพรึงอยู่แล้ว สวยมากดูดิล้อเดิมนะคะ กระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ไฟเลี้ยวปลายกระจกนะคะ มือจับโครเมียมด้วยนะคะ โอเค มาดูกันที่มุมด้านหลังเลยนะคะ Fortuner Legender 2.8 4WD Sigma 4 นะคะ เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะคะ กล้องด้านหลังอยู่นี่นะ อย่ารอช้าเปิดดูภายในกันเลยดีกว่า แตะปุ่มยางนะคะ ระบบไฟฟ้าก็จะทำงานนะคะ ที่ประตูท้ายเลย นี่คือห้องสัมภาระนะคะ แผ่นรองยางตรงรุ่นนะคะ เดี๋ยวพลอยซูมเอาให้ดู นี่บรรยากาศนะคะ คือปูพรมยางให้ทั้งหมด เบาะพับราบได้แขวนได้ตามสไตล์ของ Fortuner เลยค่ะป่ะขึ้นรถกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับที่นั่งของผู้โดยสารนะคะ ให้ดูว่าได้ชุดเบาะที่แบบโอ้โหสวยมาก ได้เบาะหนังดำสลับขาวเป็นขาวครีมนะคะ ที่พักแขนที่วางแก้ว 2 in 1 ไปเลยนะคะ ขอเกี่ยวแขวนนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จ USB ตรงนี้นะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็ปลั๊กอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนคือดีงามมาก ไฟนะคะกลางเก๋งทุกอย่าง คือสะอาดสะอ้านมากๆ เพดานสะอาดสะอ้านมากนะคะ มาขึ้นรถกันเลยดีกว่าสำหรับที่นั่งคนขับมีอะไรบ้างนะคะ ได้ชุดเบาะหนังขาวดำนะคะ นี่ดูดิ สวยมากทุกคนสวยแบบมือทาบอก ได้เบาะหนังปรับไฟฟ้า 8 ทิศทาง นี่สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะออกเลยทุกคนใหม่มากๆ เพื่อนๆไปแกะเองนะคะ แบบได้ feel ป้ายแดงเลย รถปี 2021 นะคะ เดี๋ยวพลอยปิดเสียงลงให้นะ โอเคดูบรรยากาศข้างในทุกคน เวอร์วังมาก รถปี 2021 ไมล์น้อยวิ่งไปแค่ 80,000 โลนะคะ ปุ่ม Push Start กุญแจ Smart Keyless และกุญแจสำรองมีให้ครบชุดเลยนะคะ รถตกแต่งลายไม้นะคะ สลับทรงสปอร์ตคือแบบเป็น 2 in 1 น่ะนะคะ เนี่ยดูดีพวงมาลัยสวยมาก ๆ เลย Paddle Shift Cruise Control นะคะ การออกนอกเลนทุกอย่างระบบรักษาความปลอดภัยมีให้เต็มคันเลยนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ ก็จะมีจอใหญ่กว้างๆเลยเป็นจอเครื่องเสียง JBL นะคะ JBL X Toyota หรือ Toyota X JBL นะคะ ช่องเสียบสายนะคะ ในส่วนของ USB ตรงนี้ 1 ตำแหน่งนะคะ และนี่คือกล้อง 360 องศานะคะ มาดูกล้องถอยกัน โอ้โห อลังการมาก <laughs> แอร์นะคะ ก็จะมีแอร์แบบดิจิตอลนะคะ แล้วเพื่อนๆก็สามารถปรับด้านข้างได้เลย Wireless Charge อยู่ตรงนี้นะคะ ที่วางแก้วอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ในการขับขี่จะมีโหมด Eco Mode Normal Mode โหมด Sport นะคะ สวยมาก Book Service ติดรถมาให้ กระจกตัดแสงรบกวนนะคะ นี่ออโต้มาให้ กล่องใส่แว่น ไฟส่องสว่าง ม่านบังแดด พลาสติกคือเดิมๆ จากป้ายแดงเลยนะจ๊ะ สวยจุง ทุกคนรีวิวเองตื่นเต้นเองสวยมาก ใครที่ตามหาอยู่นะคะ Fortuner Legender 2.8 Sigma 4 อันนี้คือ 4WD นะคะ โหมดการขับขี่ ขับ 4 ด้วย ขับ 2 ด้วยนะคะ ได้หมดเลยนะคะ รถประหยัดจากป้ายแดงไปหลายแสนนะทุกคนนะคะ เป็นตัวที่จะบอกว่านะคะ ป้ายแดงน่าจะอยู่ที่ล้าน8ล้าน9วันนี้เพื่อนๆเอาไปเลยที่ 1,399,000 บาท ได้ตัวนี้มานะคะ ให้รีวิวให้ดูเพื่อนๆเป็นเจ้าของได้ จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถให้ฟรีนะคะ ด้วยเงินเพียง 999 บาทจบทุกอย่าง เครดิตดีพลอยมีดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วย คันนี้อย่ารอช้าทุกคนนะคะ จัดมาให้ชุดเครื่องเสียง JBL ทั้งคัน จอใหญ่ ๆ แบบนี้มาให้ด้วยนะคะ 999 เท่านั้นนะคะ จัดไฟแนนซ์ได้หรือจะจบสดก็ได้นะ พิมพ์สนใจด้านล่างไม่ได้ลดนะคะ แคปหน้าจอติดต่อช่องทางด้านล่าง